เอกชัย ศรีวิชัยโพสต์เด็ดถึงใจ ผู้ชายชวนผู้หญิงไปโรงแรม คิดว่าไปทำวัตรเย็น จากกรณีประเด็นร้อนในตอนนี้กับเหตุการณ์ของสมรักคำสิงห์อดีตนักมวยเหรียญทองโอลิมปิก ที่โดนสาววัย 17 ขึ้นโรงพัก แจ้งความก่อนถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจ แจ้งข้อหากระทำอนาจารหลังไปเที่ยวที่ผับแห่งหนึ่งในตัวเมืองขอนแก่น โดยทางสมรักได้เปิดใจว่าตนไม่ได้ข่มขืน เจอสาว 17 ในผับก่อนพาเข้าโรงแรม แต่ไม่ได้ล่วงเกิน รู้ภายหลังเป็นเด็กจึงหยุด โดยหลังจากนั้นสมรักได้เดินสายทำบุญก่อนเข้ามอบตัวกลางดึก พร้อมปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา ยกมือไหว้ขอโทษครอบครัวตนเอง ขอโทษครอบครัวเด็กคู่กรณี ขอโทษสังคม ขอตั้งสติแก้ไขในสิ่งที่ผิดพลาดไป ต่อมาด้านเพื่อนของสาว 17 ได้ออกมาเล่าถึงเหตุการณ์ในวันเกิดเหตุอีกมุมหนึ่ง โดยกล่าวว่าตนและสาว 17 ไปเที่ยวสถานบันเทิง แล้วเจอเข้ากับสมรักจึงได้ไปขอถ่ายรูป แต่ทางสาว 17 ไม่ยอมเดินกลับโต๊ะพร้อมกับเพื่อนผ่านไปสักพักเพื่อนๆเริ่มเมาจึงได้ชวนสาว 17 กลับบ้าน แต่สาว 17 ยืนยันจะอยู่โต๊ะสมรักต่อ เธอจึงตัดสินใจกลับปล่อยให้สาว 17 อยู่กับเพื่อนอีก2คน ต่อมารู้ทีหลังว่าเพื่อนอีก2คนจะกลับ แต่สาว 17 ยังยืนกรานว่าจะอยู่กับสมรักต่อไม่ยอมกลับบ้าน โดยเพื่อนของสาว 17 ยืนยันว่าไม่ได้ทิ้งเพื่อนพร้อมทั้งคิดว่าสมรักพาสาว 17 กลับไปด้วยเพื่อกระทำชำเราแน่นอน เพราะตอนที่อยู่ที่โต๊ะสมรักมักจะโอบเอวสาว 17 อยู่ตลอดเวลา ล่าสุดทางด้านเอกชัย ศรีวิชัย นักร้องลูกทุ่งรุ่นใหญ่แห่งแดนใต้ได้ออกมาเคลื่อนไหวถึงประเด็นของสมรัก โดยระบุว่าผู้ชายชวนขึ้นรถไปโรงแรม ผู้หญิงเขาไม่รู้จริงๆหรอว่าไปทำอะไร ไปทำวัดเย็นไหม หลังจากนั้นก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์กันอย่างล้นหลาม